สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel เด้อค่ะเด้อ ลูกข่อยเลิกโรงเรียนมาข่อยก็ใส่ลูกข่อยตำอันในแจ่วอัน เบิ่งลูกข่อยเฮ็ด ตำน้ำจิ้มไอ้เมี่ยงปลาข่อยจะเฮ็ดน้ำจิ้มเมี่ยงปลากินยามแลง เบิ่งลูกข่อยตำ เอาพริกเข้าตาเตะ เสียเส้นอีกแล้ว สงสัยจะคิดว่า ไปเรียนหนังสือเมื่อยๆก็ให้มาตำน้ำพริกเนาะอีแม่เอ้ยตัวตำเบิ่งดู น้ำจิ้มข่อยกินกับเมี่ยงปลาก็จะเป็นน้ำจิ้มอันใดใส่ถั่ว ตำตำตำน้ำลายไหลเยิ้มเยิ้มเข้าโคกแล้วนั่นนะ เฮ้ยเผ็ดเด็ดอะนะ มีหัวขวนถึกพริกน้อยหนึงก็สิบ่ฮ้องจากขึ้นบ่ อย่าเล่นเด้อกับพริกนี่ มันบ่แม่นธรรมดาเด้อพริกอะ เอาเร็วเขาตำให้แน่ ข่อยว่าข่อยจะตำเองลูกข่อยว่าเอามานี่จะตำให้ปะนะ อันลูกข่อยอัน Simon นี่อันใน2 ขวบ 7 เดือนจะเข้า8 เดือนแล้วเด้อค่ะเด้อคนที่ถามมาว่าลูกข่อยจะขวบ บอกให้แม่ซอยอีกแล้ว มันแน่นเกินไปแต่เดี๋ยวเอาซ้อนมาให้ตำลูกข่อย เป็นตาได้กินง่ายบ่น้ออันไหนแจ่วอันไหนเมี่ยงปลาข่อยนี่ เอาตำแน่ตำแน่ อีกคนหนึ่งพี่คนโตซื้อแฟนน่า4 ขวบเด้อค่ะเด้อโรงเรียนลูกข่อย มันบ่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกันเด้ อัน Simon นี่ไปโรงเรียน2 โมงครึ่ง ไปโรงเรียน2 โมงครึ่งอีกโรงเรียนหนึ่งข่อยจะเดินไปส่งลูก30 นาที แต่แฟนน่าอีกโรงเรียนหนึ่งก็ไกลคักอยู่ อันข่อยสิแยกร่างไปส่งลูกข่อยไปโรงเรียนบ่เวลาเดียวกันเด้อค่ะเด้อ Simon ไปโรงเรียนไอ้ใน2 โมงครึ่งแฟนน่าไปโรงเรียน3 โมงครึ่ง เลิกเรียนก็เลิกบ่ทอกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยข่อยละ อันแยกร่าง เอา คือแล่นออกมาจังสั่นล่ะ โอ้ยมันสิได้กินบ่น้อ ตำพริกแกงข่อยเอ้ยพี่น้องสั้นหัวเขาตำเลยวะว้ายกลมเบิงกระเด็นเขาลูกตาซะเนาะ อีพ่ออีแม่เอ้ย จะแม่นมักแง่งเฮ็ดมักแง่งทำ มึงเปียงข่อยว่าข่อยเสียดเองข่อยก็ยากแต้นย่างปลาทูลูกข่อยก็เห็นข่อยตำข้าวไว้ ก็ฟ้าวมาหยาดตำซอยมึงเปียง คักบ่ โอ้ย ข่อยย่างปลาทูกับอันลวกเส้นขนมเส้นไว้นะแมงวันเอ้ยกลับบ้านกลับซองไปหาอาบน้ำอาบทาได้เถอะเขาแต่ YouTube หลายๆ YouTube เขาสิให้อันในเขาบ่น่ะนะมันจะผิดกฎเขาเด้มันสิอันใน อันเขาแฮงแต่ให้อยู่จำศีลอยู่อันใน พี่ยูนี่ก็เลย <laughs> บอกหัวขวัญเนาะพี่น้องเนาะ จุดจุจุดจุ ขนาดแมงวันยังจะเขากล่อง แฟนนาเลิกโรงเรียนบ่าย 3เด้อค่ะเด้อ Simon เลิกโรงเรียนบ่าย 1 ครึ่ง ข่อยก็แยกร่างไปรับไปส่งลูกจั่งซี้ล่ะค่ะ ผู้ใดที่ว่าในข่อยในเขาไปหาเพื่อนใหม่หยังก็ใจเย็นนะเด้อค่ะเด้อ แม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูก <laughs> ผู้ใดที่ว่าเขาว่าเป็นเพื่อนใหม่ข่อยก็จอบๆไปหลังบ้านซ่าๆเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าอย่าโกรธอย่าเคียดกันเด้อค่ะ ไปทุกคนล่ะ แต่ว่าไปซ่าจักหน่อยหนึ่ง เป็นตาแล้วบ่คุณขุนเอ้ย แจ่วข่อยเนี่ย บักถั่วดินก็บ่ทันได้แหลกเนาะ ตำจั่งใดนั่นน่ะ คือเคี่ยเหรียญแท้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เนี่ย มันจะได้กินบ่ล่ะมื้อนี้ เมี่ยงปลาทูนี่นะ ฮะ เมี่ยงปลาทูเนี่ย สั้นหัวเข่าตำปานนี้มันจะบ่แซ่บคักซั่นบ่ เอาตำ คนให้แล้ว เอา ตำ ตำ นั่น เห็นบ่ ลูกข่อยแย่งเฮ็ด เวลาข่อยสิเฮ็ดอีหยังสักอย่างหนึ่งเด้อ ลูกข่อยแย่งเฮ็ดดีดีดี เบิ่งเปียง เบิ่ง โอ้ย จะเบิ่งพี่น้อง ลูกข่อย น้ำจิ้มเมี่ยงปลาข่อยมันจะเป็นตาแซ่บบ่นี่ ข่อยเป็นคนกินเผ็ดเด้อค่ะเด้อ ใส่พริกหลายๆ จะตักไปใส่เนาะ พี่ทิศเอ้ย ตักไปใส่นะ พริกอันตำเมี่ยงข่อยจะใส่พุ้นแล้ว 15 16 เม็ด ข่อยเป็นคนกินรสจัด บอกเร็วหลายๆ คนลิ้นข่อยก็พันกันลวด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  ผู้ใดฟังบ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ หรี่เสียงลงแหน่จักหน่อยก็ได้ดอก หรี่เสียงซ่าเอาเองเด้อค่ะเด้อ <laughs> ข่อยหรี่เสียงอันเว้าเองบ่ได้แหม พยายามเว้าซ่าซ่าก็เว้าบ่ได้จักเทื่อ จักเป็นหยังข่อยคือเว้าเร็วเว้าไวคัก บางคนก็ถามว่าหรี่เสียงลงเว้าซ่าแหน่ ข่อยก็พยายามเว้าซ่าๆอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันบ่ได้จักเทื่อ เจ้าเข้าใจข่อยแหน่เด้อ ข่อยเว้าซ่าบ่ได้ เอา คือหมุนเล่นหมุนหัวจั่งซั้นเนาะ โหด เอา เอาคักๆโลด ครกนี่เป็นของเจ้าดอก ตำโลด เจ้าว่ามันจะเป็นตาแซ่บบ่ล่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ คนตำ ตำแจ่วอันไหนใส่เมี่ยงปลาให้ข่อย แมงวันก็แล่นล้อมหน้าล้อมหลังหน้าฮ้อนบ้านข่อย ตอดคนตายซะเนาะ แมงวันเอ้ย กลับบ้านแม่ กลับบ้านแม่ นะ ลูกข่อยสิไปไสล่ะ หาหยังแล้วเนาะนี่ เอา เอา ฮะ หาหยังมาใส่อีก ปรุงเครื่องบ่ เอา เจ้าเบิ่งลูกข่อยเฮ็ดอิหยัง หน้าฮ้อนบ้านข่อยแมงวันนี่แตกสวดสวดสวดโลด พิจารณาเอาโลดเด้อค่ะเด้อ หน้าฮ้อนบ้านไผอันบ่มีแมงวันก็สิดีจักหน่อยหนึ่ง บ้านข่อยแมงวันมัน โอ้ย มีโตทออีเป่งพู้นแหล้ว คนใดที่บอกข่อยเว้าภาษาไทย ข่อยเว้าบ่แข็งแรงนะคะพี่น้องเอ้ย ภาษาไทยบ่ค่อย อันไหน เว้าไทยกรุงเทพฯข่อยเว้าบ่ค่อยเป็น เอาซ้อนอันในอีหยังมาใส่อีกนะ
Dit is Papa Pig.
โอ้ซ้อนปลาปลาปิก โอเคโอเคโอเคนั่งได้แล้วพี่ทิศเอ้ยนั่ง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 ซ้อนนี่บ่เอามันบ่มันใหญ่เกินไปมันบ่บ่ถึกใจมันบ่
Papa Pig.
โอ้อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงเร็วๆเขา ฟังรู้เรื่องกันค่ะอันคำว่านั่งเอาจะใส่จักซ้อนเนาะเบิ่งเอา ซ้อนหนึ่งก็บ่เอาจะซ้อนปลาปลาปิก ข่อยคิดว่าเป็นของเหรียญลูกข่อยแล้วเด้ประเทศนี้ มันสิบ่ได้กินง่ายเลยเด้นี่ เอา
Kijk.
แมงวันก็แล่นตอมหึงหึงอยู่แม่นตอมน้ำจิ้มข่อยคือตอมลูกข่อยเนาะ
De vis.
สงสัยหยังครับ
Vis.
เฮ้สกปรกมันจะสกปรกได้จังใดมันเป็นแจว
Mama, vis.
โอ้ยฟีดนี่คือว่าสกปรกเด้อค่ะเด้อพี่น้องมามาแม่จะเคาะออกให้ โอ้ยเนาะ ของน้ำจิ้ม ลูกข่อยเห็นข่อยปาดบักนาวบ่ได้จะเบิ้งพี่น้อง เห็นข่อยตำน้ำจิ้มข่อยใส่บักนาวเนาะใส่บักนาวใส่น้ำจิ้มได้พุ่นจะเบิ้ง น้ำจิ้มบักทั่วกินกับเมี่ยงปลาทู ตำเจาะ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 ลูกข่อยมันเห็นข่อยปาดบักนาวมันก็ฟ้าวจับบักนาวแลนไปดูดตบๆเลยมันมาของสม เบิ่งพี่น้องน้ำจิ้มข่อยน้ำจิ้มทั่ว ลูกข่อย เห็นข่อยปาดบักนาวปั๊บได้บักนาวเครื่องเปียง แลนมาดูดตอบตอบตอบเลียตอบตอบเลยพี่น้องเศร้าตำอันน้ำจิ้มให้ข่อยเลยเห็นบ่อน มักครับกับบักนาวนี่คุณน่ะ คือจะแซ่บหลายเนาะเลียเอาเลียเอาเลยว่ะ โอ้ยข่อยละงึด ลูกข่อยเป็นคนมักกินสมเด้บักตัวน้อยๆนี่ ข่อยปาดบักนาวบีบใส่อันในอันใน น้ำจิ้มข่อย อีกเครื่องหนึงข่อยท่านบีบบ่ทัน แลนมานั่งโซฟาในเลียแลบแลบแลบเซย เบิ่งเอาพี่น้อง แซ่บบ่บัดที่นี่แซ่บบ่ แซ่บบ่ ได้บักนาวเราอยู่กึกเลยบัดที่นี่ โอ้ย บ่ต้องกินข้าวแลงดอกเนาะ อ่ะ คอแห้งคอแห้งเด้อครับ เพื่อน ไอแล้วก็หัว ปูนจะไปเฮ็ดท่าใดเนาะ ปูน มีแฮดพร้อมแซ่บหลายติ แน่นอน ลูกข่อยเสียเสียเสียเส้นเด้อค่ะเด้อหยอกบ่ได้เด้อค่ะเด้อเป็นบาปเป็นบอ อารมณ์ดีอารมณ์ดี นั่นนั่นนั่นข่อยย่องลูกข่อยบ่ได้เด้ลูกข่อย ลูกข่อยมันเสียเส้นเร็วเร็วตัว ว่าแต่ลูกเธอแม่ก็เสียเส้นเร็วได้อล่ะลูกข่อย นั่นเห็นบ่ อ่ะดิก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 นั่นลูกข่อยเสียเส้นยังไว้ เจ้าเห็นบ่พี่น้อง เอาซ้ำนี่ล่ะเนาะเสียเส้นหลายๆพี่น้องเพิ่นเสียในอันหุ้นหวย <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว จะพาไปศรีธัญญาดอก เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเมี่ยงปลาทูข่อย ลูกข่อยก็แล่นมาแล้ว โอ้แล่นไปใส่นอมึงเบียง ไปแล้ว พี่น้องเอ้ยเมี่ยงปลาทูข่อยเป็นตาแซ่บบ่เบิ่งเบียงน้ำจิ้มข่อย น้ำจิ้มบักทั่วดินปลาทูข่อยก็ย่างเอา ขนมจีน ขนมจีนข่อย ขนมจีนแห้ง ขนมจีนแห้งเอามาต้มเอา ต้มประมาณ8 นาทีก็ได้กินแล้วพี่น้องมึงตาแสบตาแสบนำข่อยบ่ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เขามาติดตามช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆมึงแมงวันก็สิมากินนำข่อยแล้ว ฝากกันในกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์ให้ช่องน้อยๆของข่อยแน่เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ข่อยเฮ็ดคลิปต่อไปฮักกันแพงกันนานๆเด้อค่ะเด้อขำขันคลายเครียด หัวขวนเสียเสียนเสียเอ็น <laughs> ไปละจ้า บ๊ายบาย